คัสตาร์ด Meringue หรือ floating island เมนูวันนี้ไฮโซ อยู่คอนโดทำได้ มแรงคืออะไรละมุนนุ่มมากเลย อร่อยกันง่ายๆนี่เลย คัสตาร์ด Meringue หรือ floating island อยู่คอนโดก็สามารถทำได้ ราคาถูกๆแบบนี้ทำง่ายๆ เอานมไป ตั้งหม้อเลย นี่เทลงไปนม2 ถ้วยตวง เราใส่น้ำตาลน้อยมากๆเลย หลังจากนั้นก็คนเนี่ยไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าส่วนของไข่แดง ไข่แดงเอา2 ฟอง ตีไข่แดงไปเรื่อยๆ ใส่นมอีกครึ่งถ้วยลงไปในไข่เอกยก แล้วนำนี้ ค่อยๆลงไป ในนมปรึบ มันต้องค่อยๆตี นี่ปรึบ นี่ไงมันจะละมุนมาก เสร็จปั๊บยังไงต่อคะใส่แป้งค่ะ จบละเรียบร้อย คือจะตีกี่นาทีเนี่ยต้องพูดง่ายๆว่าต้องดูให้มันเกิดความหนืดและเบา ส่วนตรงนี้อยากได้กลิ่นอะไรใส่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ วานิลา มาดากัสการ์ที่ดีที่สุดคือมาดากัสการ์ ใส่ลงไปอย่าเยอะมากเกินไปนะคะ ฉุนไป อ้าวจบ กลิ่นมาละ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตู้เย็นเลยนม2 ถ้วยไข่แดง2 ฟองกับน้ำตาลกลิ่นวานิลาไปละนั่นคือส่วนคัสตาร์ด มาส่วนที่จะเป็น Meringue Meringue คืออะไร Meringue คือไข่ขาวนั่นเองแต่ไข่ขาวต้อง5 ฟองถึงจะใช่เอาเทลงไปไข่ขาวไข่ขาวกับอะไรคะกับน้ำตาล เรียบร้อย จบละปึ๊บ นี่เลยค่ะปึ๊บ นี่เห็นไหม ละมุนนุ่มมากเลย มันถึงจึงเป็น floating นะจ๊ะแล้วก็มาใส่ลงไปในถุง เพื่อจะทำการบีบ ปึ๊บ ปึ๊บหลังจากนั้น นมที่อยู่ในอีกส่วนหนึ่ง เอาเทไว้เพื่อจะไปเข้าเตาอบใส่นมไว้ทำไมไม่ติดจานแล้วก็จะหอมด้วยนี่แต่นมนี่ทานไหมเราไม่ทานนะนมเนี้ยหยอดเลยเป็นรูปร่าง ปึ๊บเนี่ยประมาณนี้ โอเค เนี่ยแหละแล้วแต่เลยเราจะเอารูปร่างอะไรก็ได้ อ่ะมานี่ เราก็ไปเข้าเตาอบแบบนี้180 องศาแป๊บเดียวออกมาเดี๋ยวมาทานกันนะจ๊ะ เราจะเสิร์ฟแบบไหนได้หมดเลยนี่คือส่วนตัวคัสตาร์ดที่เราทำนี่นะคะเอาวางข้างล่างนี่เป็นฐานพอทานด้วยนะ ปึ๊บ เวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาเสิร์ฟแบบนี้เลยเสร็จปั๊บเราก็ตักมาแรง ปึ๊บ เนี่ยจบแล้วเห็นไหม อร่อยกันง่ายๆนี่เลย ปึ๊บมาจบเสร็จปั๊บ นี่ค่ะน้ำผึ้งฮันนี่จบเสร็จสิ้นค่ะอันนี้ก็เสิร์ฟแบบนี้ เช่นตอนมีบุฟเฟ่ เห็นไหม เราสามารถทำแบบ individual หรือทำแบบบุฟเฟ่ เอาฮันนี่ใส่ลงไป สวยเลยเห็นไหม นี่คือหลากหลายรูปแบบในการเสิร์ฟ individual แบบถ้วยไอศครีม แล้วก็เป็นแบบนี้ อร่อยจริงจังนี่คือ คัสตาร์ด Meringue หรือ floating island กดไลค์กดแชร์ Subscribe ผลิตด้วยนะคะสั่นกระดิ่งรัวๆค่ะเมนูวันนี้ไฮโซ อยู่คอนโดทำได้